สวัสดีค่ะ พบกับครูเหมียวเหมือนเดิมกับคลิปที่ สามสิบสาม นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นสูตรที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ สูตรรวมการบวก เก้า ปกติเราบวก เก้า เราทำไงนะคะ บวก เก้า นิ้วไม่พอ สมมติมีอยู่ สอง เราลด หนึ่ง เพิ่ม สิบ ใช่ไหมคะ คราวนี้เราลองมาดูอีกแบบหนึ่งว่าทำไมเราต้องลบ ห้า เพิ่ม สี่ เพิ่ม สิบ แบบฝึกหัดที่ใช้ฝึกนะคะ จะอยู่หน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด กับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า อ่า รอบแรกก็ลองดูก่อนนะคะ รอบที่สองลองทำตามดู รอบที่สามสามารถฝึกได้แน่นอนนะคะ ตัวอย่าง อ่า สมมติข้อแรก สิบแปด เราก็ดีดขึ้นมาปกติ บวกเจ็ด อ่า บวกเจ็ดนิ้วไม่พอ ลดสามเพิ่มสิบก่อน บวกเก้า อ่า ปกติบวกเก้าเราลบหนึ่งเพิ่มสิบ อ้าว ไม่มีหนึ่งนี่นา มีนิ้วโป้งนั่นเองค่ะ เลยกลายเป็นที่มาของสูตรลดห้า เพิ่มสี่ แล้วก็เพิ่มสิบ เอาใหม่นะคะ สิบแปด บวกเจ็ด อ่ะ ลดสาม เพิ่มสิบ บวกเก้า อ่ะ การลบหนึ่งก็คือการลดห้าเพิ่มสี่นั่นเอง แล้วก็เพิ่มสิบปกตินะคะ บวกเก้าอีกทีนึง อ่ะ ลดหนึ่งเพิ่มสิบได้ ลบเก้า อ่ะ ลดสิบ แล้วก็เพิ่มหนึ่ง อันนี้เรียนมาแล้วนะคะ ข้อนี้ก็ตอบ สามสิบสี่ นั่นเอง คราวนี้ต่อไป ข้อ B อ่า มีอยู่เท่าไหร่คะ ห้าสิบหก อ่า ดีดขึ้นมาเลย บวกเก้า อ่า ลดหนึ่ง เพิ่มสิบได้ นิ้วพอ ต่อไปบวกเก้าอีกทีนึง มีหนึ่งไหมคะ ไม่มี ติดนิ้วโป้ง ทำไงเอ่ย ลดห้า เพิ่มสี่ แล้วก็เพิ่มสิบ บวกเก้าอีกทีนึง ลดหนึ่ง เพิ่มสิบ บวกเก้าอีกทีนึง ลดหนึ่ง เพิ่มสิบ คำตอบคือ เก้าสิบสอง ต่อไปข้อ C บ้าง อ่า มีอยู่เท่าไหร่คะ ห้า เซตขึ้นมาเลย บวกเก้า อ่า ลดห้า เพิ่มสี่ เพิ่มสิบ บวกห้า อ่ะ กางออกไป บวกเก้า ลดหนึ่ง เพิ่มสิบ บวกอีกเก้า อ่ะ ลดหนึ่ง เพิ่มสิบ คำตอบคือ สามสิบเจ็ด ข้อต่อไปนะคะ มีอยู่เก้า อ่ะ เซตขึ้นมาเต็มมือ บวกหก อ่ะ ลดสี่ แล้วก็เพิ่มสิบ บวกเก้า อ่ะ ลดห้า เพิ่มสี่ เพิ่มสิบ บวกเก้าอีกทีนึง ลดหนึ่ง เพิ่มสิบ บวกเก้าอีกทีนึง อ่ะ ลดหนึ่ง เพิ่มสิบ คำตอบคือ สี่ สิบสอง ต่อไปข้อ E อ่ะมีอยู่สี่บวกหนึ่งอ่ะลดสี่แล้วก็เพิ่มห้าบวกเก้าถ้าเกิดเราอยากจะฝืนตัวเองอ้าวลบหนึ่งเพิ่มสิบสิครูเหมียวถามว่าลบหนึ่งได้ไหมไม่ได้เพราะว่าติดนิ้วโป้งนิ้วจะบังคับเราเลยว่านะคะว่าต้องใช้สูตรไหนอ่าลบหนึ่งไม่ได้ก็ลดห้าเพิ่มสี่ก่อนแล้วก็เพิ่มสิบนั่นเองค่ะบวกเก้าอ่ะลดหนึ่งเพิ่มสิบบวกสิบเก้าอ่ะสิบก่อนเก้านิ้วพอไหมพอนี่ลดหนึ่งเพิ่มสิบตอบสี่สิบสองต่อไปมีอยู่เท่าไหร่เอ่ยห้าสามบวกสองทำไงลดสามเพิ่มห้าบวกเก้าอ่ะลดห้าเพิ่มสี่เพิ่มสิบบวกเก้าตัวนี้ลดหนึ่งเพิ่มสิบบวกเก้าอีกตัวหนึ่งลดหนึ่งเพิ่มสิบคำตอบคือแปดสิบสองต่อไปข้อ G บ้างมีอยู่เท่าไหร่คะเจ็ดอ่ะเซตขึ้นมาบวกแปดอ่ะลดสองเพิ่มสิบบวกเก้าอ่ะลดห้าเพิ่มสี่เพิ่มสิบ เก้าอีกตัวหนึ่งลดหนึ่งเพิ่มสิบ เก้าอีกตัวหนึ่งลดหนึ่งเพิ่มสิบคำตอบคือสี่สิบสองข้อต่อไปอ่ามีอยู่เจ็ดค่ะนักเรียนเซตขึ้นมาลบสองอ่ะหายไปบวกเก้าใช้สูตรไหนคะลดห้าเพิ่มสี่เพิ่มสิบบวกเก้าอีกตัวหนึ่งสูตรไหนลดหนึ่งเพิ่มสิบบวกเก้าอีกตัวหนึ่งลดหนึ่งเพิ่มสิบคำตอบคือสามสิบสองคราวนี้ต่อไปข้อ I บ้างเซตสองอ่าบวกสามทำไงลดสองเพิ่มห้าบวกเก้าลดห้าเพิ่มสี่เพิ่มสิบบวกเก้าอีกตัวหนึ่งลดหนึ่งเพิ่มสิบ เก้าอีกตัวหนึ่งลดหนึ่งเพิ่มสิบคำตอบคือสามสิบสองอ่ะอีกข้อหนึ่งนะคะแปดอ่ะเซตขึ้นมาแปดลบสามอ่ะหายไปบวกเก้าติดนิ้วโป้งใช้สูตรรวมเลยลดห้าเพิ่มสี่เพิ่มสิบบวกเก้าลดหนึ่งเพิ่มสิบบวกเก้าลดหนึ่งเพิ่มสิบคำตอบคือสามสิบสองนั่นเองค่ะลองฝึกดูถ้าติดตรงไหนก็ลองทักหาครูเหมียวได้เลยนะคะว่าครูเหมียวหนูไม่เข้าใจข้อนั้นค่ะข้อนี้ค่ะนะคะจบคลิปนี้สวัสดีค่ะ